วันนี้ก็มีสินค้ามาแนะนำไม่ใช่แนะนำครับมารีวิวให้ดูครับ ตัวนี้เป็นแป้นพิมพ์บลูทูธนะครับ กับเมาส์บลูทูธนะครับ ตัวเมาส์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะใช้งานได้แบบ สอง รูปแบบนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาฝั่งนี้ ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับนี่ตัวเมาส์ตัวนี้สามารถเสียบใช้กับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนถ้าเราเลื่อนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นบลูทูธนะครับ นี่ ก็จะเป็นติดมาอย่างนี้เลย เปิดบลูทูธ ตัวนี้ผมเคยเชื่อมมาก่อนแล้วนะครับ มันก็เลยจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเลย แบบนี้เลยครับ ส่วนตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ ก็เช่นกันครับเนี่ย ถ้าเปิดนี่เปิดมาฝั่งนี้ก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อบลูทูธขึ้นมาแบบนี้เลยบลูทูธคีย์บอร์ดแล้วก็ บี ที ห้าจุดสอง เมาส์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับ Office ให้ดูนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ นี่ เวลานั้นเราสามารถคลุมอย่างนี้แล้วก็ Ctrl C ได้เลยครับ พอกด Ctrl V ก็จะเป็นวางนะครับสำหรับท่านใดที่กดเปลี่ยนภาษาไม่ได้ ก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้ครับ เก้าสี่สองศูนย์ แท็บนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วให้เรากดเลือกแป้น ก็จะเป็นนี่นะครับ แป้น เก้าสี่สองศูนย์ Table Keyboard จากนั้นมันก็จะกดเปลี่ยนภาษาได้เหมือนโน้ตบุ๊กเลยครับ ตัวนี้ แบบนี้เลยครับ นี่ นี่ ถ้ากดเป็นภาษาก็ประมาณนี้เลยนี่ กดเหมือนโน้ตบุ๊กปกติเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติ เหมือนโน้ตบุ๊กปกติเลยครับ ก็หากท่านใดสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมสอบถามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อให้ดูเลยอ๋อแล้วคีย์บอร์ดตัวนี้ก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ นี่ มีหลายสีให้กดเลือกด้วยนะครับ นี่เลย ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ